ตัวนั้นต่อกิ่งครับต่อกิ่งต่อดินได้นะครับ กำลังจวดเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาชมนกครับอีก ที่หนึ่งน้องเขา นัดให้มาชมนะครับตัวนี้ก็คือ นกต่อนะครับตัวนั้นก็นกต่อแต่มันทำไมไม่ขู่เนี่ย ตัวหุ่นเหมือนเป็ดนะครับตัวเนี้ยตัวเตี้ย ตัวเตี้ยไม่ขู่ครับฝนตกชุกมากช่วงนี้ไม่ค่อย เล่นเท่าไหร่นกครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นนก ต่อดินก็ได้ ต่อ จริงก็ได้นะครับเคยได้เฉลยมาแล้ว นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้มาชมนกจวดจวดกันครับเนี่ยครับมีนกต่อดิน ต่อกิ่งก็ได้นะครับต่อดินก็ได้ต่อเพนียด ก็มีนะครับ ตัวนั้นต่อกิ่งครับต่อกิ่งต่อดินได้นะครับ กำลังจวดเลยครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ทักมาเลยได้เลยนะครับ เบอร์โทรจักรพงศ์ด้านหลังคลิปนะครับ จัดได้เลยนะครับ ฟังไปเรื่อยๆ ใช้ตัวใดเอ็นตัวว่านตัวเสียงใหญ่ตัวนี้ตี
นะครับ
หยุดแล้วครับ สงสัยเหยี่ยวมา เสียงอึกอึกเลย พวกนี้เป็นนก ตั้งแต่1 ปีขึ้นไปนะครับเป็นนกตัวนั้นคือคูอางกับตัวกลาง ตัวนั้นก็เป็น นกฝึกนะครับมีมากมายอยู่โน่นก็มีนะครับอยู่โน่นก็มี อยู่นี่ก็มีนะครับ อยากได้นกแบบไหนอยากได้อะไรนะครับสั่งจักรพงศ์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดินดำเป็นส้าวเป็นพะเนียดเป็นข้าวขัด สมุนไพรนะครับช่วงนี้ขัดสมุนไพรหรือดินดำก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ฝนตกนะครับหาวัตถุดิบยากหน่อยต้องรอหน่อยนึงนะครับได้ทุกท่านท่านที่สั่งมาแล้วยังไม่ได้อย่าเพิ่งตกใจนะครับได้แน่นอนนะครับจักรพงศ์ จะจัดหาให้นะครับก็ ไม่เป็นปัญหานะครับอันนี้นกก็ยังไม่อยากขันเลยนี่ครับเนี่ยช่วงนี้เป็นนกถ่ายขนนะครับถ่ายขนโดนฝนสาด โดนนี่ก็ออกมาเดี๋ยวไหมวางแล้วก็ตากอาบแดดเลยเมื่อกี้ครูอยู่ ก็ พอเห็นแดด กางปีกเลยเนี่ยครับตากปีกนะครับเพราะว่าเขา โดนฝนมาโอ้ทั้งอาทิตย์เลยครับช่วงนี้ โดนฝนช่วงทั้งอาทิตย์ก็ต้อง ตากแดดเรื่อยๆว่าน้องเขาก็ทำงานนะครับ ไปกับรถกงรถเกี่ยว ก็ ไม่ค่อย ได้อยู่บ้านนะครับก็เลยอยากจะแบ่งนกนะครับอยากจะแบ่งนกก็ สั่งจากจักรพงศ์ได้เลยนะครับแบ่งนกฝึก นกฝึกต่อนก ต่อนกต่อดินก็ได้ต่อกิ่งก็ได้นะครับตัวนี้ครับ เสียงเล็กนะครับสาย มาเลนะครับซื้อมาแต่เล็กมาแต่งเองนะครับซื้อมาแต่เล็กสั่งนก จาก ใต้มานะครับก็มาแต่งเองนะครับเอาตัวนั้นมาจดสิครับเอาตัวนี้มาใหม่ตัวนี้คืออะไร นกแอบนกฝึกนะครับ จะเป็นยังไงไม่คูสักตัวเลยขนาดนกต่อยังไม่คูเลยครับถ่ายขนเนี่ยไม่เต็มเลย ใต้นั่นตากปีกแล้วนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นดินดำเป็นข้าวขัดเป็นนกต่อเป็น ธัญพืชผสมสมุนไพร เป็น อุปกรณ์ต่อนกส้าวพะเนียดนะครับ กรง ที่ท่านไหนอยากได้ก็โทรติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรหลังคลิปนะครับจักรพงศ์จะจัดเบอร์โทรไว้ให้ ถ้าคุยเรื่องนกต่อก็คุยกับจักรพงศ์นะครับถ้า เรื่องซ่าเรื่องพะเนียดก็ภูมิพัฒน์นะครับ ถ้า พวกดินดำพวก ข้าวคัด อาหารนกก็ณัฐกิจนะครับมี3เบอร์อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่หลังคลิปนะครับเดี๋ยว ผมก็จะ จัดสรรให้หรือสั่งตรงจากพ่อก็ได้ประเภทดินดำหรือเศร้านะครับเดี๋ยวผมจะ คอย สั่งลูกต่อให้อีกทีนึงนะครับอยากคุยกับจักรพงศ์ก็โทรมาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe แฟนเพจ Facebook นะครับตอนนี้ แฟนเพจ Facebook ของจักรพงศ์ก็เริ่มพี่น้อง FC ก็ กดติดตามให้เริ่มเยอะนะครับอันเก่าโดนบล็อกไปนะครับโดนแบนนะครับ ก็คงจะพูดถึงเรื่อง ไอ้นกนะครับผมว่าหลายชีวิตอย่างเงี้ยเขาเลยแบนไปนะครับ เขาคงจะ อ่อนไหวอ่อนโยนเกินไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทำใหม่เป็นจักรพงศ์ Channel นกเขาใหญ่ V2 นะครับเป็นเพจนะครับหรือว่าจักรพงศ์รักนกเขาใหญ่หรือ มีอีกเพจหนึ่งนกเขาใหญ่ by จักรพงศ์ ก็มีนะครับ นั่นแหละครับอุปกรณ์ต่อนกหรือ อะไรของลูกชายเขาทำมาผมจำชื่อไม่ได้นะครับไม่เป็นไรก็ หาดูเอาเห็นรูปจักรพงศ์เสื้อแดงแดงๆมองหน้าหรือคงจำได้นะครับก็ คงจะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คุย อย่าลืมกดติดตาม TikTok เหมือนกันนะครับ TikTok ก็มีนะครับมีผมโพสต์พวก มีนกบ้างมี อาหารนกเล็กๆน้อยๆนะครับก็ บอกราคาไม่ได้ใน TikTok นะครับเดี๋ยวเขาแบนอีก แบนไป3 ครั้งแล้ว ครับ ใน TikTok นะเขาคงไม่อยากให้เราขายของเขาคงอยากให้พวก โชว์อึม ทำมืองักงักให้คนแก่ได้มีชีวิตชีวาก็คงจะ <laughs> เขาไม่แบนนะครับแบบนั้นถ้าเราทำมาหากินก็แบนนะครับอันนั้นเขาก็คงทำมาหากินเหมือนกันนะครับแต่พวกที่โชว์อึมนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพของท่านจักรพงศ์เป็นห่วงนะครับทางจักรพงศ์ก็ ไม่มีอะไรมากนอกจาก คำ ฝากให้พี่น้อง รักษาสุขภาพของท่านให้ดูแลสุขภาพให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆให้รักษาตนให้พ้นจากภัย ทุกคน ที่ ชมคลิปจักรพงศ์หรือยังไม่ชมนะครับให้ บอกเพื่อนๆแนะนำให้ชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คุยนานพอสมควรนะครับก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ